นี่เนื้อห่านนะครับ เราก็ไม่เคยกินนะครับ ก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับแมวบางโคนเนื้อเรือนเนี่ยนะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเลนล้นทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ก็พบกับประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาตามล่าหาร้านร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านตั้งกุ้ยเฮงโภชนานะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับ เขาเด็ดตรงที่ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ที่มีห่านขายด้วยนะครับ มีเป็ดมีห่านนะครับ แต่วันนี้เราจะมากินเมนูก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากชิมอยากลิ้มลองรสนะครับ ก็ตามผมมาได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ไปกันเลยครับ ร้านตั้งกุ้ยเฮงโภชนานะครับ มาเลยครับก๋วยเตี๋ยวห่านจะเด็ดอร่อยขนาดไหนนะครับ ทุกคนตามผมมาเลยครับเชิญเลยครับทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับ ร้านที่มีชื่อว่าร้านตั้งกุ้ยเฮงโภชนานะครับนะตัวร้านนี้นะครับ ลูกค้าค่อนข้างที่จะเต็มร้านนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับ ร้านนี้นะครับ เปิดทุกวันนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนตามผมมาเลยครับเข้ามาเลยนะตอนนี้เราก็สั่งออเดอร์ไปแล้วนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับ แล้วก็หม้อดินขาปีกนะครับนะกินห่านนะครับไม่ใช่กินเป็ดอย่างเดียวนะครับ กินห่านด้วยทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะครับเนี่ยเป็น เป็นเนื้อห่านนะครับก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับ ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับนะอ่าแล้วเส้นหมี่นุ่มๆนะครับนะนี่เนื้อห่านนะครับ เราก็ไม่เคยกินนะครับเพิ่งน่าจะครั้งแรกนะครับ ที่เรากินเนื้อห่านนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อห่านนะครับ ไม่ใช่เป็ดนะ เนื้อห่านตัวมันจะใหญ่กว่าเป็ดนะครับ แล้วก็ราคาแพงกว่าเป็ดนะครับนะแล้วก็นี่นี้ก็เป็นหม้อดิน อันนี้ก็จะเป็นหม้อดินปีกแล้วก็ปีกแล้วก็ขานะครับ ปีกแล้วก็ขาเป็ดนะครับ อันนี้นะครับ เป็นหม้อดินขาปีกเป็ดนะครับ ก็ร้อนๆเลยนะครับ อืมทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาจวดจวดด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคะน้านะครับคะน้าผัดน้ำมันหอยนะครับ ก็แบบเอามากินแกล้มนะครับ เป็นเครื่องเคียงนะครับ เพื่อไม่ให้มันเลี่ยนมากนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าหากว่าเสียงไม่ชัดหรือว่ายังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพราะลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีเสียงแทรกเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับอ่ะโอเค ชิมเลยแล้วกันนะครับก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับเส้นหมี่นะครับครั้งแรกนะครับ ที่เคยกินนะครับก๋วยเตี๋ยวห่านนะอร่อยนะครับ คล้ายๆกับเนื้อเป็ดนะครับนะปรุงหน่อยก็แล้วกันนะครับพริกหน่อยนะครับ น้ำปลาหน่อยนะครับโอ้ น้ำต้มนิดนึงนะครับ นะครับเหยาะพริกไทยหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มปีกนะปีกกับขานะครับ โอเคครับ อร่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับย้ำกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านบ่อยๆนะครับเพราะว่า เป็นร้านแรกครับร้านนี้นะครับที่มีห่านนะครับขายด้วยนะครับนอกจากเป็ดแล้วยังมีห่านนะครับ อืม เป็นตะเกียบทองด้วยนะครับใครอยากสวยหยิบออกไปนะครับ <laughs> ตะเกียบทองคำ ขอโทษขอไปด้วยครับ ใช้มือหน่อยแล้วกันนะจิ้มเลย โอ้อร่อยนะครับเปื่อยๆนะครับ ตีนกับปีกเป็ดนี่เปื่อยมากเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับน้ำจิ้มก็อร่อยนะครับ ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ตรงถนนพระรามสี่นะครับ เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เปิดเวลาบ่ายสามนะครับปิดสี่ทุ่มนะครับ แล้วถ้าหากว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะเปิดเที่ยงนะครับแล้วก็ปิดสี่ทุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับตามมาได้นะครับ ร้านนี้อยู่ตรงถนนพระรามสี่นะครับ ติดกับสามย่านมิตรทาวน์นะครับ มาง่ายนะครับ อืม อืม คะน้ากรอบอร่อยมาก อืม อร่อยครับ อันนี้อร่อยนะครับเปื่อยๆเลยนะครับทุกคนเปื่อยๆนะครับอร่อยมาก เนื้อห่านนะครับเนื้อห่านกับเนื้อเป็ดมันจะต่างกันนิดเดียวนะครับคือ เนื้อเป็ดมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีกลิ่นแบบคล้ายๆแบบกลิ่นคาวๆนิดๆนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นห่านแล้วจะไม่มีกลิ่นเลยเลยนะครับ เนื้อแน่นนะครับ นี่ครับ เนื้อห่าน มันก็จะเป็นปีกเป็ดนะครับ แยกกันชัดเจนนะ อร่อยมาก อืม เลาะกระดูกเลยเปื่อยมาก เนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับร้อนๆอร่อยมาก มันจะขมหน่อยๆนะครับตัดเลี่ยนได้ดีเลย เผ็ดร้อนมาก โอ้โหทุกคนอร่อยมากสุดยอด ทุกคนอยากกินห่านก็แวะมาทานได้นะ โอ้อร่อยครับ อร่อยมาก เหงื่อทะลักเลย อืม อร่อยมากนะครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนทานด้วยกันนะครับก๋วยเตี๋ยวห่าน อืม เส้นบะหมี่นุ่มๆเหนียวๆเลยนะครับเผ็ดๆนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ผมประแดงเพลินนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับไปหาของกินอร่อยๆทุกวันนะครับ ตามมาได้เลยนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับอยากให้เราไปกินอะไรนะครับก็ เม้นมาใต้คลิปได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆนะครับ โอ้อร่อยมากเผ็ดมากเด็ดมากทุกคน สุดยอดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อห่านนะครับ มาลองดูนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน คะน้ากรอบๆครับ กรอบมาก โอ้อิ่มแล้วครับทุกคนนะครับก็ อิ่ม หมดแล้วครับว้าว พ่อแม่พี่น้องครับอร่อยมากอิ่ม ดื่มน้ำนะครับ บรรยากาศดีนะครับร้านนี้นะครับอยู่ติดริมถนนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ ถ้าอยากมาทานก็ตามมาได้เลยนะครับร้านตั้งอยู่ตรงถนนพระรามสี่นะครับใกล้ๆกับสามย่านมิตรทาวน์นะครับวันนี้อิ่มมากอร่อยมากครับก๋วยเตี๋ยวห่านนะครับก๋วยเตี๋ยวห่านเส้นหมี่นะครับอร่อยแซ่บสุดๆเลยนะครับก็วันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามนะครับ พบกันอีกคลิปหน้าครับบ๊ายบาย